ย้อนกลับไปสู่อดีตอันไกลโพ้นนานแสนนานชั่วกับชั่วกันได้มีมานุษหนุ่มผู้หนึ่งแบกมารดาลอยคออยู่ในมหาสมุทรเป็นเวลาถึงเจ็ดวันเจ็ดคืนเนื่องจากเรืออับปางความยากลำบากและทุกเขเวทนาที่ได้รับในเวลานั้นทำให้เขาเกิดความตระหนักถึงชีวิตที่ผ่านมาบางครั้งก็สุก บางครั้งก็ถูกการดำเนินชีวิตมันช่างยากนักต้องต่อสู้อดทนฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆชีวิตจึงจะประสบความสุขความสำเร็จได้ตัวเราเองก็เป็นเช่นนี้คนอื่นๆก็ไม่แตกต่างกันทำให้เขาเกิดแรงบันดาลใจอันแน่วแน่ว,ว่าหากรอดจากความตายในมหาสมุทรไปได้ในครั้งนี้ จะมุ่งมั่นสร้างความดีนำพาตนเองและช่วยเหลือผู้คนทั้งหลายให้หลุดพ้นจากความทุกข์อย่างถาวรเพื่อพบเจอกับความสุขที่แท้จริงเป็นความสุขที่ไม่กลับมาทุกข์อีกเลยจากชายหนุ่มธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งผู้เฝ้าเพียรสร้างคุณงามความดีครั้งแล้วครั้งเล่าเวลาก็ได้ล่วงเลยผ่านไปถึง ยี่สิบอสงไขยและอีกแสนมหากัประหว่างที่เวียนว่ายตายเกิดสั่งสมบ่มบารมีของตนเองอยู่นั้นเขาได้มีโอกาสสร้างมหาทานบารมีกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามากกว่าห้0 0 0 0พระองค์ในที่สุดมโนปณิธานที่จะนำพาตนเองและช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ให้รอดพ้นจากความทุกข์ก็ถึงที่สุดแห่งความปรารถนา พบชาติสุดท้ายที่จะไม่ต้องเกิดแก่เจ็บตายก็มาถึงมานพหนุ่มผู้นี้ได้มาเกิดเป็นเจ้าชายสิทธ,ธัตถะผู้พร่างพร้อมบริบูรณ์ในทุกสิ่งที่มนุษย์ทุกคนในโลกปรารถนาแต่ด้วยบุญญาบาร,รมีที่เต็มเปี่ยมแล้วและด้วยมนโปนปณิธานอันแรงกล้า ที่จะนำพาตนเองและสรรพสัตว์ทั้งหลายให้รอดพ้นจากภัยในวัฏสงสารเจ้าชายสิทธ,ธัตถะจึงสละทุกสิ่งออกบวชเพื่อสแสวงหาหนทางแห่งการตรัสรู้ธรรมในวันที่พระมหาบุรุษจะตรัสรู้ธรรมนั้นทรงประทับนั่งขูบลังหันประพักไปทางทิศตะวันออกมีพระไทยตั้งมั่น โดยตั้งสัตยาทิ่สถานว่าแม้เนื้อและเลือดในสรีระของเราจะแห้งเหือดไปจนหมดสิ้นจะเหลือแต่หนังเอ็นกระดูกก็ตามทีหากเรายังไม่บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณก็จะมีลุกจากที่เด็ดขาดพยามารล่วงรู้ถึงความคิดนั้น ก็อดร้นทนไม่ได้จึงรวบรวมเหล่าเสนามานและให้คนมานทั้งหมดยกทัพมาขัดขวางพระบรมมโพธิสัตว์โดยมีเทพ,พบุตรมารขี่ช้างคิริเมฆสูงถึงร้อยห้าสิบโยก เนรมิตแขนตั้งพันพร้อมอาวุธนานาชนิดเห็น,นหนังนั้นพระพนมังโบทิสัตว์จึงทรงรํำพึงออกมาว่ามานเหล่านี้ยกทัพมามากไมม,มหาศาักเรามุ่งหมายที่จะทำลายเราผู้่นที่นี้เราไม่มีพวกของก่อน มีแต่บารมีที่เราสั่งสมมาเท่านั้นที่เป็นเสมือนกับบริวารที่เราชุบเลี้ยงมาตลอดการยาวนาและพระองค์ก็ทรงนึกถึงบารมีทั้ง30มสิทัศที่ได้สั่งสมมาพญามารจึงบันดาลให้เกิดมหาเมฆทำหาฝนตกลวมาน,น้ำไหลบ่าไปทัพ่วแต่ก็ไม่อาจทำให้จีวรของพระมหาบุรุษเปียกได้ จึงบันดาลให้เกิดผลาสีแดงร้อนแรงเรลากับไฟนรกแต่ก็กลับกลายเป็นทิพยะมาลาบูชาพระมหาบุรุษพยาจึงบันดาลให้ผลชนิดต่างๆออกลงมาจากอากาศทั้งเครื่องประหารทานไฟไฟนรกและผนน้ำกรดแต่ผลเหล่านั้นก็ไม่อาจทำอันตรายต่อพระมหาบุรุษได้เลย พญามารโกรธเป็นอย่างมากเร่งไพร่ผลให้ปิดจับพระมหาบุรุษมาประหารให้ได้แล้วประกาศว่ารู้ก่อนศิลธ์ทัพท่านจงลุกขึ้นจากบัลลังนี้รัตนะบัลลังนี้ไม่ควรแก่ท่านควรแก่เราพระมหาบุรุษปร่าว่ารัตนะบลัลลังนี้ วังเกิดขึ้นด้วยบุญของเรา,ารหาได้เกิดพระบุญของท่านไม่เพราะฉะนั้นเราจะไม่ยอมลุกเด็ดฮาตพยามารขู่ว่าท่านไม่รู้จักกำลังของเราเรามีพระผลโยธามากมายมีอาวุธครบคันส่วนตัวท่านนั้นนะ่ะมีเพียงลำพังคนเดียวยังกล้ามาลองดีกับเราอีกพระมหาบุรุษตรัสตอบว่า ดูก่อนมานแม้ตัวท่านก็ไม่รู้กำลังของเราบารมีสามสิบทัศนนี้แหละเป็นโยธาของเราพื้นดินอันหาวิญญาณไม่ได้นี้เป็นพยานของเราเราได้สร้างมหาทานบารมีไว้ในสมัยเป็นพระเวสสันดรถึงเจ็ดครั้งแล้วจึงทรงชี้นิ้วพระหัตถ์ขวาลงไปที่แผ่นดิน ทันใดนั้นลมและน้ำที่ร้องแผดดินก็เกิดการสั่นไหวมหาปฐพีซึ่งหนาสองแสนสี่หมืนโยกก็ไหวขึ้นหกครั้งน้ำซึ่งเกิดจากอนุภาพแห่งมหาทานาบารมีของพระพธิสัจไดหลังลน้นท่วมต้นเสนามานทั้งหลังพวกเสนามานทั้งหมดต่างกระจัดกระจายไปในทิศตา่างๆ พระมหาบุรุษทรงหยุดใจนิ่งดิ่งเข้ากลางของกลางไปเรื่อยๆและในที่สุดก็ทรงได้บรรลุพระสัพพัญยุตยานตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าในเวลารุ่งอารุณนั้นนั่นเอง